เย่สุดท้ายนะครับ สิบเอ็ด วันที่ผมเฝ้ารอคอยก็ เห็นผลแล้วนะฮะ ขึ้นขีดเดียว สบายใจมาก ภายใน สิบเอ็ด วันที่ผมตรวจไม่เจอเชื้อเนี่ย ผม ดูแลตัวเองยังไง กินยังไง ใช้ชีวิตยังไงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม น้องเบสนะครับ วันนี้ก็จะมา แชร์ประสบการณ์การเป็นโควิดครั้งแรกของผมนะฮะว่า มันเป็นยังไง มัน รักษายังไง ต้องทำตัวยังไงนะครับ ก็ ผมจะมาเล่าวันแรกนะครับ วันแรกที่ผมตรวจเจอเนี่ย วันที่ สามสิบ เนี่ย เชื่อไหมว่า การเป็นโควิดครั้งแรกเนี่ย ผมคิดมาก ผมแบบ ไม่รู้จะทำยังไง จับต้นชนปลายไม่ถูก เลยตัดสินใจโทรหาพ่อ โทรหาพ่อบอกว่า พ่อผมตรวจเจอโควิดนะ นู่นนี่นั่น ก็ปลายสายพ่อบอกว่า ไม่ต้องคิดมาก ให้กลับมาที่บ้าน ให้กลับมาที่บ้าน ผมก็ขับรถจาก ที่ทำงานกลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะมากักตัวรักษาตัวอยู่บ้าน ก็ ตอนแรก ตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะไปโรงพยาบาล แต่สิ่งที่ไม่ไปโรงพยาบาลคืออะไร พ่อบอกกับผมว่า การที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีนะครับ มันก็อยู่ในการดูแลของหมอของแพทย์หรืออะไร ถ้าเกิดรุนแรงก็ต้องไปที่โรงพยาบาล สิ่งที่ผมตัดสินใจได้ ในการกลับมากักตัวที่บ้านคือหนึ่ง กำลังใจจากพ่อ จากเพื่อน จากพี่ จากน้อง จากคนรอบตัวที่เรารู้จัก สอง คือผมมั่นใจแล้วว่า ผมฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย สองเข็ม สาม คืออาการของผมเนี่ยมันยังไม่แสดงยังไม่ออกอาการคือ ยังไม่เป็นไข้ ยังไม่เป็นหวัด ยังไม่เจ็บคอ ยังไม่อะไรหลายๆอย่าง คือผมแค่ตรวจพบเชื้อเฉยๆ อ่ะ ทุกคนครับ แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภายใน สิบเอ็ด วันที่ผมตรวจไม่เจอเชื้อเนี่ย ผม ดูแลตัวเองยังไง กินยังไง ใช้ชีวิตยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกที่ผมเจอในห้องนะฮะ คือพ่อซื้อมาไว้เตรียมไว้ให้ตอนที่ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ เอาไว้ตรวจวัดชีพจร แล้วก็ ตรวจวัดการเต้นของหัวใจนะครับ สองตัวนี้นะฮะ ต้องมีติดบ้านนะครับ เอาไว้เช็คตัวเองนะฮะ ครับ แล้วก็สิ่ง สำคัญเลยนะที่ผมกินทุกวันภายในเวลา สิบเอ็ด วันที่ผมดูแลตัวเองมา นี่ มันอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ผมกลับมาที่บ้านก็เจอวางอยู่ในห้องพ่อจัดเตรียมให้แล้ว มันคือกระชายขาวสกัดนะครับ ผมกินทุกวันนะ วันละสองเม็ดเช้าเที่ยงเย็น กินทุกวันเลย แล้วก็ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เขาจัดเตรียม <laughs> พ่อจัดเตรียมไว้ให้นะฮะ ก็ตามนี้แหละครับ สองตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับ เห็นพ่อเขาบอกว่ามันช่วยสามารถดูแลตับดูแลปอดเราได้นะฮะ เพราะว่ามันมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สอง บี หนึ่ง และ บี สิบสอง นะฮะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันช่วยช่วยได้ไหมตอนแรกนะ เพราะว่ากินมันทุกวันเลยสองตัวเนี้ย แล้วก็นี่ครับ ผมรู้ว่าทุกบ้านต้องมีแน่นอน ไปโรงพยาบาลก็ต้องได้ ยาพาราต้องมีนะฮะ ก็กินทุกวันนะฮะ กินควบคู่กันไปเนี่ยแหละครับ วันละหนึ่งเม็ด แต่อันนี้ผมกินวันละสองเม็ดนะ เช้ากลางวันเย็น อันนี้ก็วันละเม็ด รอบละเม็ด ควบคู่กันไปนะครับ และนี่ครับ ตัวที่สี่ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่พ่อบอกว่ามันคือคอลลาเจนบิงโกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ วันด้าฟู้ด มันก็ช่วยสร้างสเต็มเซลล์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เพราะผมก็กินทุกวันอะพ่อชงมาให้กินทุกวันเลย เช้ามาเนี่ยต้องมีแล้วหัวเตียงใส่น้ำเย็นมาควบคู่กันไปเนี่ย กินง่ายนะครับ หวานอร่อย หอม ก็เนี่ยแหละครับ ที่ผมดูแลตัวเองมา สิบเอ็ด วัน อยู่กับพวกเนี้ย เนี่ย ก็ทุกอย่างเนี่ย ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ ผมแค่ว่า พ่อเขาจัดเตรียมให้ เนี่ย สามอย่างเนี้ย ทุกวัน สิบเอ็ด วันที่ผมอยู่มา ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยได้หรือเปล่านะ แต่ผมก็กินแบบเนี้ยทุกวัน แต่สิ่งที่สำคัญคือกำลังใจจากครอบครัว ก็อย่างที่ผมเห็นทุกวันน่ะ เช้ากลางวันเย็น อย่างผมนอนอยู่เนี่ย เอาแล้วพ่อจะเดินเข้ามาปลุกกินข้าว ปลุกกินยา การดูแลเอาใจใส่ของเขานะครับ แต่ถามว่าผมเป็นห่วงเขาไหม ผมก็เป็นห่วงเขานะ กลัวเขาจะติดเชื้อจากผมเหมือนกัน ผมจะสรุปให้นะครับว่า สิ่งแรกที่คุณจะต้องเช็คก่อนเลย ถ้าไม่อยากติดโควิดนะครับ หนึ่ง คุณฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือยัง หรือสามเข็มก็ได้นะครับ สอง ตรวจ E ตรวจ เอ ที เค นะครับ ตรวจ เอ ที เค เนี่ย ผมแนะนำว่าตรวจประมาณสัก สี่วันครั้งก็ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจของเรานะครับ เพราะว่าเราไปไหนมานู่นนี่นั่นมาเราก็ไม่รู้นะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ ที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้เลยนะครับ สิ่งสุดท้ายคือการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ออกกำลังกาย การกิน การนอน การพักผ่อนนะครับ การควรดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะครับ แต่ผมถามพ่อแล้วนะว่าเอามาจากไหน มันมีแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ชื่อว่า moomall นะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ผมไม่ได้โฆษณานะ ผมไม่ได้โฆษณานะ อืม แต่เขาว่าเอามาจาก moomall นะครับ ก็นี่แหละครับ สิ่งที่ผมดูแล สิบเอ็ด วัน เนี่ย แค่เนี้ย แล้วก็กินข้าว ออกกำลังกายในห้องดูแลสุขภาพตัวเองครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากนะครับ ก็ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง กำลังใจดีที่สุดนะครับ จากครอบครัวนะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีอาการไม่ดีหรือไม่ดีขึ้นเลย แนะนำไปพบแพทย์นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดี บ๊ายบาย